อย่ารีบสิป้าไม่ทัน มาตรงนี้เอาเอาวางทับกันทับกัน
โอ้ ย
โอ้ย
เอาซ้อนไว้ซ้อนไว้โอ
ตรงนี้
้
เหนื่อยไหม
มาตรงนี้
โหมีจัดระเบียบด้วย
คัน
อืมโอเคยัง
เออ
โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
ไปตากผม
เอาตากผมก่อนเสร็จแล้วไปไหนอะลูก
เก็บรองเท้าแล้วเข้ามาตากผม
มีดูร้องไห้ มีดูร้องไห้หรอ
ไม่ดูออกไปคนเดียวนะ ไม่มีใครออกไปด้วยนะไม่ไปตากผมมาตากผม อืมผมเปียกมาตากผม
ไปตาม
เอมี่พูดดีๆค่ะ ไม่น่ารักอีกแล้วนะ
ไวทองสองขวบสามขวบเดี๋ยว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 มา
ไปดูบีบีไง ไปดูบีบี
ไม่บีมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปดูบีบี
ผมยังไม่แห้ง
บีบีน้องไห้หรือเปล่า
หนูแหละเสียงดังเบบีจะร้องไห้ น่ะอย่างเงี้ยแหละเบบีจะร้องไห้มาตากผมให้แห้งก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาเบบี มาตากผมให้แห้งก่อน มาตากผมให้แห้งก่อน
ไม้
ปิดประตูด้วย
ไม้อะไร อะไร
เอาอย่างงั้นแม่ไม่คุยด้วยนะไม่พาไปแล้วบีบีอ่ะ ไปปิดประตู
ไม่ปิด ไม่ปิดนะ
ไปปิดค่ะ
ไม่ปิด
เราจะให้จิ้งจกเข้าบ้านใช่ไหม อ่ะจิ้งจกเข้าบ้านแล้วไม่ได้เลยนะ กลัวแม่ไม่ไล่ให้นะไปปิดประตูเลย ไปปิดประตู
มีเล่นเจอคุยได้นะ
ไม่ได้ไปไปเอาจิ้งจกเข้าบ้านเอ้ยไปปิดประ <laughs> ไปปิดประตูเดี๋ยวจกเข้าบ้าน
ไอ้ยะ
เออไปเร็ว ระวังมือด้วยค่ะ
ปิด แล้ว